เอริกเทนฮากกับอาเน่สล็อตเนี่ยถ้าว่ากันตามตรงนะครับดีกรีตอนสมัยอยู่ฮอลแลนด์อยู่เนเธอร์แลนด์เนี่ยเทนฮากก็ดูเหนือกว่าเยอะนะทั้งในฟุตบอลลีกแล้วก็ผลงานในยุโรปเพราะว่าอาเน่สล็อตทำเฟนูร์ดก็ไปแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตกรอบใช่ไหมนะครับตกรอบไปยูโรป้าแล้วก็ตกรอบอีกนะครับหรือก่อนหน้านี้ทำคอนเฟอเรนซ์ลีกเข้าชิงก็จริงแต่ก็แพ้โรม่าแล้วก็ปีต่อมาก็แชมเปี้ยนส์ลีกตกรอบแล้วก็ปีต่อมาก็แพ้อีกนะครับคือ3ปีที่เขาทำเฟนูร์ดเนี่ยแพ้โรม่าหมดเลยส่วนเทนฮากก็ทำแชมเปี้ยนส์ลีกก็เคยเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายได้แล้วก็เข้ารอบน็อกเอาท์ได้อีกปีหนึ่งด้วยผลงานเนี่ยคือด้วยชื่อเสียงอ่ะเทนฮากดูดีกว่าเยอะเลยแต่ทำไมพอมาพรีเมียร์ลีกแล้วผลงานปัจจุบันอาเน่สล็อตถึงแบบดูแซงเทนฮากดูดีกว่าเยอะนะปัจจุบันนะดูแบบโอเคกว่าคิดว่ามันเพราะอะไรครับ
อืม อืม ตรงเนี้ยชัดเจนตรงที่เรื่องของวิธีการเล่นแล้วก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าผมว่ามันเห็นชัดนะ2 ปีเศษเฉพาะในอังกฤษของเทนฮากเนี่ยเขาจะมีปัญหาตรงนี้แหละแล้วก็การแก้เกมการคาดการณ์คู่ต่อสู้ล่วงหน้าเนี่ยแล้วก็การจัดตัววางผู้เล่นลงตามตำแหน่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันดูว่ามันยังติดติดขัดขัดนะไม่สมดุลแล้วก็โดยเฉพาะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าวิธีเล่นในสนามเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่ามันชัดเจน อย่างอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยมันก็ชัดเจนอีกว่าวิธีการเล่นรูปแบบระบบที่มาที่ไปจังหวะจะโคนยืดหยุ่นเกมรุกก็เข้มข้นอย่างฟุตบอลก็เข้มข้นเนี่ยตรงเนี้ยคือข้อแตกต่างวิธีการและนำไปใช้เนี่ยมันเห็นชัดเทนฮากเนี่ยมีทฤษฎีที่ดีเป็นโค้ชที่ดีเหมือนที่ทุกคนพูดแหละแต่ปฏิบัติไม่ดีว่ะผมมองว่าปฏิบัติยังแลดูว่าไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่แข็งแกร่งมากพอ
ทีเนี้ยก็อยากรู้ว่ามันมีส่วนไหมครับอันนี้เห็นคนเขาก็พูดกันแล้วก็ผมก็สงสัยด้วยว่าเพราะทีมหลังบ้านของลิเวอร์พูลดีกว่าหรือเปล่าอย่างสองคนนี้ประสบการณ์ในลีกใหญ่ไม่มีทั้งคู่แต่ว่าของแมนยูอ่ะตอนที่เขาแต่งตั้งเทนฮากคือเทนฮากก็คือฟรีเลยอยากทำอะไรก็ทำไปรวมทั้งแบบการซื้อขายตัวผู้เล่นด้วยให้อำนาจให้อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างอาเน่สล็อตเนี่ยอย่างน้อยเขาก็มีไมเคิลเอ็ดเวิร์ดซึ่งมีประสบการณ์ในการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกกับแชมป์ลีกกับลิเวอร์พูลแล้วอะไรที่สล็อตอยากทำแล้วอาจจะโดนตบเข้าซ้ายตบขวาให้มันเข้าที่เข้าทางไหมมีส่วนไหมครับด้วยอำนาจที่เขาเป็นแค่เฮดโค้ชอ่ะมันใช้ในลีกใหญ่ได้ใช้ไม่ได้จากที่ฮอลแลนด์อะไรเงี้ยคิดว่ามีส่วนไหมครับหรือว่าไม่เกี่ยว
คือหลังบ้านมีส่วนแน่นอนนะครับเทนฮากเนี่ยมาตอนยุคหลังบ้านชุดเก่าซึ่งผมบอกเลยว่าไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรมากมายนะการซื้อตัวผู้เล่นก็เห็นแล้วว่ามันก็ไม่ได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีผิดพลาดซะเยอะตรงนี้มันก็ขาดการสนับสนุนที่ดีนะอย่างของลิเวอร์พูลเนี่ยอาร์เน่สล็อตเนี่ยทีมงานหลังบ้านเขาแน่นอยู่แล้วของลิเวอร์พูลเนี่ยผมถือว่ามีส่วนเยอะนะทำให้เขาตั้งลำได้ปรับตัวได้เร็วน่าจะมีการพูดคุยแล้วก็วางแผนแล้วก็แนะนำสนับสนุนมันเลยเข้ากันได้เร็วมากของแมนยูเนี่ยมันเห็นชัดปัญหาในสนามก็คือปัญหาสโมสรนี่แหละที่เราเห็นถ้าในสนามเล่นไม่ดีมีปัญหาเนี่ยข้างในมันก็ยังมีปัญหาอยู่ว่านะมันก็ยังหาทางแก้กันอยู่
โอเค นะครับทีเนี้ยผมถามข้อต่อไปเลยนะครับถ้าเราดูบอลมานานๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็มีโค้ชหลายคนนะที่ทำผลงานดีกับลีกรองนะครับแต่ว่าพอมาทำลีกใหญ่ก็บางคนก็สามารถขึ้นมาเป็น top coach ได้อย่างมูรินโญ่ทำปอร์โต้มาแล้วพอมาลีกใหญ่กับเชลซีก็พัฒนาตัวเองสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นโค้ชระดับโลกหรืออาร์เซนเวนเกอร์เงี้ยไปทำโมนาโกไปทำทีมที่ญี่ปุ่นแล้วก็มาพรีเมียร์ลีกก็พัฒนาขึ้นมาได้แต่ก็ยังมีแบบพวกอังเดรวิลาสโบอาร์นะครับที่มาลีกใหญ่แล้วก็ไม่ work ทั้งนั้นที่ผลงานก็ดีกับปอร์โต้นะครับในความคิดของพี่เม้งอ่ะคิดว่าอะไรคือจุดตัดสินครับสำหรับโค้ชที่พัฒนาได้กับไม่ได้อะไรคือข้อแตกต่างสำหรับโค้ชที่ทำผลงานดีกับลีกรองๆมาเช่นลีกโปรตุเกสลีกฮอลแลนด์อะไรพวกนี้แล้วพอมาลีกใหญ่แล้วพัฒนาขึ้นเป็น top coach ได้กับคนที่ทำไม่ได้
ผมว่าวิธีการเล่นสำคัญที่สุดคือโค้ชทุกคนเนี่ยตำรามันเล่มเดียวกันแหละมันไม่หนีกันมากวิธีการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยแล้วก็การบริหารจัดการตัวผู้เล่นเนี่ยสองอย่างเนี่ยผมว่าสำคัญมากถึงแม้ว่าโค้ชอาจจะโปรไฟล์ไม่ดีประสบการณ์ยังไม่มากเนี่ยแต่ถ้าวิธีการเขาดีแล้วเขาบริหารจัดการคนได้ดีเนี่ยมันมีส่วนทำให้ไปได้เร็วแล้วก็ประสบความสำเร็จปัญหาเนี่ยที่เราเห็นชัดๆคือเอริกเทนฮากเนี่ยบริหารจัดการคนเนี่ยเขามีปัญหากับผู้เล่นอยู่เป็นระยะนะหลายต่อหลายคนอย่างที่เราเห็นเนี่ย2 ปีเศษเนี่ยมันเลยกลายเป็นปัญหาที่เขาต้องแก้อีกทั้งที่ในสนามเรื่องของแท็กติกวิธีการเล่นเขายังต้องปรับปรุงต้องแก้ไขแล้วเนี่ยเขายังต้องมาวุ่นวายกับการบริหารจัดการตัวผู้เล่นซึ่งดูแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เข้าไปคลุกวงในนะแต่จากที่ดูข่าวเขามีปัญหานักบอลเบี้ยวซ้อมบ้างอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับเขาบริหารจัดการตัวผู้เล่นยังไม่ดีพอนะนักบอลไม่มีความสุขอ่ะเราเห็นชัดนะภาษากายในสนามเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังเป็นปัญหาอยู่พอเรื่องพวกนี้เป็นปัญหาแน่นอนมันก็ส่งผลไปถึงเกมในสนามที่คุณจะลงไปเล่นเพราะผู้เล่นมันมีปัญหาโค้ชปัญหาส่วนตัวของผู้เล่นด้วยปัญหากับโค้ชด้วยเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าในสนามเนี่ยมันเครียดเล่นแล้วมันเครียด
สำหรับพี่เม้งคือการบริหารจัดการทีมถูกไหมครับที่เป็นจุดวัดเลยระหว่างหลักการทำลีกเล็กกับลีกใหญ่ใช่ไหมฮะโอเคนะครับปัจจุบันเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนนะครับเล่น7นัดชนะ6แพ้1ก็อย่างที่เราคุยตอนต้นนะว่าไปพลาดจากฟอเรสต์แต่ถ้ารวมทุกรายการเนี่ย10นัดชนะ9แพ้1เลยนะครับเกือบจะ
ใช่
perfect 10-10 เลยในความคิดของพี่เม้งอ่ะคิดว่าณเวลาเนี้ยอาร์เน่สล็อตเนี่ยของจริงหรือยังครับหรือว่ามันจะเป็นแบบเอริกเทนฮากคือพอเข้าปีที่2ปุ๊บแล้วจะ drop ลงมาหรือแบบอังเก้เงี้ยเข้าปีที่2แล้ว drop ลงมาเอาจากที่ผ่านมาครับในมุมมองของพี่เม้งในการมองอาร์เน่สล็อตนะครับ
ผมว่ายังตัดสินไม่ได้นะมันเพิ่ง7นัดเองอะในพรีเมียร์ลีกอะโอเคในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไปได้ดีแต่มันเพิ่งเริ่มต้นมากๆเลยอะยังไม่สามารถที่จะตัดสินได้นะผมว่าต้องดูยาวๆอย่างน้อยเนี่ยสักครึ่งทางเนี่ยถึงคริสต์มาสปีใหม่เนี่ยเราน่าจะมองเห็นความชัดเจนขึ้นว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยของจริงไหมตอนนี้ผมไม่กล้าพูดว่าดีหรือไม่ดีนะผลงานเขาดีอยู่แล้วล่ะแต่เรายังไม่กล้ามองว่าอุ้ยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็สะดุดหรือว่าจะไปต่อได้ต่อเนื่องตอนนี้ยังไม่สามารถคาดเดาได้
ก็ถือว่าเริ่มต้นได้สวยแล้วกันใช่ไหมครับแล้วต่อเนื่องจากเมื่อกี้ครับคิดว่าพอมันออกสตาร์ทได้ดีขนาดนี้ในมุมมองของลิเวอร์พูลนะครับในมุมมองของแฟนบอลแล้วก็ในมุมมองของสโมสรเองคิดว่าเขาควรจะคาดหวังผลงานในฤดูกาลนี้ขนาดไหน
ใช่
top four ลุ้นแชมป์top four พร้อมแชมป์บอลถ้วยหรือว่าอะไรยังไงครับในมุมมองของพี่เม้งสองคำถามนะครับคือในมุมมองของสโมสรในมุมมองของแฟนบอลที่ควรจะคาดหวัง
ก่อนเปิดซีซั่นเนี่ยผมคิดว่าแฟนบอลเนี่ยคาดหวัง top four ก่อนนะเพราะว่ามันเป็นเป้าหมายหลักส่วนลุ้นแชมป์เนี่ยผมก็เคยพูดไว้แล้วว่ามันต้องรอดูจนถึงจบโปรแกรมปีใหม่31 1 2 3เนี่ยถ้าคุณยังเป็นจ่าฝูงอยู่หรือคุณห่างจ่าฝูงอยู่ไม่เกิน6แต้มเนี่ยคุณลุ้นแชมป์แล้วอันนี้คือการที่เราจะมองไปได้ไกลขนาดไหนเนี่ยอยู่ที่จบโปรแกรมปีใหม่ทีนี้เนี่ยความคาดหวังของสโมสรเนี่ยผมว่าเขาคาดหวังไว้สูงอยู่แล้วล่ะแต่ก่อนเปิดซีซั่นเนี่ยเป้าหมายหลักอยู่ที่ top four นะทีนี้จบแล้วเนี่ยจะไปถึงตรงไหนเนี่ยผมว่าต้องรอจบโปรแกรมปีใหม่มันจะเห็นหน้าเห็นหลังเลยแหละถ้ายังนำจ่าฝูงอยู่แล้วก็หรือตามหลังจ่าฝูงอยู่ไม่เกิน6แต้มเนี่ยเขาลุ้นแชมป์เต็มตัว
แล้วถ้ามัน step นั้นนะครับสมมติอ่ะปีใหม่ปุ๊บตามหลังจ่าฝูงอยู่6แต้มคิดว่าจะมีการเสริมทัพไหมครับเพื่อ up level ทีมขึ้นไปในช่วงตลาดมกราหรือว่าก็ตามนี้ไปก่อน
ผมว่าตลาดมกราเนี่ยไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกันมากนักนะเพราะว่าตัวผู้เล่นมันจะไม่ได้ตัวดีตัวดีๆมันจะอยู่ต้นสังกัดใหญ่หมดแล้วก็เขายังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เขาไม่ปล่อยแน่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตลาดมกราคมเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครกระโดดลงไปซื้อนะผมว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยขุมกำลังเขาพอแล้วนะจำนวนนับขนาดทีมเนี่ยพอแล้วในแต่ละตำแหน่งเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าแกนหลักๆ11ตัวแรกที่ดีที่สุดเนี่ยอย่าเจ็บเยอะอย่าเจ็บ 2-3 คนหรือเจ็บทียาวๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลได้ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปผมว่ายังโอเคอยู่นะตัวที่จะมาทดแทนเนี่ยยังโอเคอยู่